การบวชของเราเกิดประโยชน์กับครอบครัวมากๆพ่อได้บวชปิดอบายตัวเองแม่ได้เลิกการเป็นร่างทรงกลับมาใช้ชีวิตเป็นสาธุชนคือเรารู้อะไรก็รู้ไปเถอะแต่ถ้าเรารู้จักตัวเองจากการใช้วิชาชีวิตมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีไม่ว่าเราจะไปต่อยอดวิชาชีพอะไรถ้ามีพื้นฐานของพระพุทธศาสนาเข้าใจหลักธรรมเข้าใจธรรมชาติเข้าใจตัวเองมันต่อยอดได้ทุกด้านเลยมันคือที่สุดแล้วของความรู้ที่พระพุทธเจ้าใช้เวลาทุ่มเทมา ก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปเราไม่ได้มีความพิเศษใดๆแต่ว่าจะเป็นคนหนึ่งที่เห็นมาโดยตลอดว่าครอบครัวเราลำบากพ่อแม่เป็นเกษตรกรแล้วต้องตื่นแต่เช้าไปขายของไม่เคยหยุดพักตากแดดตากฝนก็ต้องไปบางทีก็โดนไล่บ้างโดนอะไรบ้างแล้วพ่อแม่จะสอนเราเสมอว่าตั้งใจเรียนนะไม่งั้นจะลำบากเหมือนเขาแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าพ่อแม่เราอยู่ด้วยกันท่านให้ความรักดูแลเราเต็มที่ก็ส่งเราเข้าโรงเรียนที่ดีที่สุดสำหรับแม่ค้าคนหนึ่งจะให้กับลูกได้ก็เลยจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างตั้งใจเรียนมากๆสอบได้ที่1ที่2ตลอดจนกระทั่งจบมหาวิทยาลัยเราไม่รู้เลยว่าเราเอายังไงกับชีวิตดี มันหัวเลี้ยวหัวต่อเลยเราจบคณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศซึ่งลูกแม่ค้าคนหนึ่งสามารถฝ่าฟันมาถึงตรงนี้ได้อนาคตมันสดใสอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่สามารถตอบคำถามให้กับตัวเองได้การเกิดมาเป็นมนุษย์ของเราเกิดมาทำไมไอ้ที่เราเจออยู่ทุกวันนี้ไปประกวดไปคว้าเงินรางวัลมาเยอะมากมันคือความทะยานอยากแต่พอเราได้มาแล้วมันมาพร้อมกับความทุกข์ไปหล่อเลี้ยงกิเลสเป็นวงจรแบบนี้ทำให้เราไม่ไปไหนสักทีความรู้เกี่ยวกับตัวเราเรารู้น้อยมากสอบเสร็จเราก็จะกลับบ้านแล้วทีนี้มันมีป้ายเขียนว่าครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายบวชอุทิศบุญคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่เอ๊ะเราก็20แล้วเนาะนึกถึงวัยเด็กพ่อแม่ลำบากมาทั้งชีวิตอยากบวชให้พ่อแม่จ้ะก็ตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของมาเข้าโครงการบวชบูชาธรรม65 ปีพ่อธัมมชโยที่วัดพระธรรมกาย เป็นวันแรกที่เรารู้สึกว่าเกิดเป็นผู้ชายของเราเนี่ยเราได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่จริงๆก็วันนั้นเพราะมันคือพิธีกรรมการขอขมาและมอบผ้าไตรมันคือการเจอครอบครัวในขณะที่เราไม่มีเขามาช่วงหนึ่งแล้วพอเห็นเขาอยู่ตรงหน้าเรารู้สึกว่าเราอยากขอบคุณเราอยากให้คำมั่นสัญญาว่าต่อจากนี้เราจะทำตัวให้สมกับการเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนาตลอดโครงการดำรงชีวิตด้วยกล่องกล่องหนึ่งซึ่งเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งมันมีความฝันว่าในอนาคตเราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะมีแต่ว่าในกล่องใบเดียวเล็กๆมันทำให้เราอยู่ได้แบบไม่เห็นเดือดร้อนอะไรไม่เห็นกังวลอะไรเลยมันกลายเป็นว่าสร้างความมั่นใจเรามาถูกทางแล้วตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกทุกคนต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่คือเรื่องพื้นฐานเลยซึ่งเป้าหมายหลักๆของการเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าท่านทำให้ดูแล้วทำยังไงก็ได้ให้เราไม่ต้องไปเกิดอีกก็คือนิพพานสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อแนะนำเราต้องทำหน้าที่ของการเป็นพระลูกชายทำยังไงก็ได้ให้พ่อแม่ได้รู้จักพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนึกถึงพ่อตัวเองชวนพ่อบวชดีกว่าตอนนั้นพ่ออายุ70ติดนิสัยชอบเชียร์มวยกับตีไก่ไม่เคยบวชพระหรือบวชเณรเลยเราได้พาพ่อมาบวชในพระศาสนาออกไปพ่อก็เลิกเลี้ยงไก่นี่เหลือแม่แม่เป็นร่างทรงเปิดตำหนักสงฆ์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามาให้ดูดวงมาให้รักษาแม่เป็นแม่ค้าจบป .4 ธรรมดามากๆใช้ชีวิตปกติพอเข้าทรงแล้วเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งสูบบุหรี่พร้อมกัน4มวนอัดเข้าไปแล้วก็พ่นออกมาเราสงสารแม่มากเลยกลายเป็นว่าชีวิตประจำวันของแม่เราต้องมาพัวพันอยู่กับความทุกข์คนอื่นไม่มีใครมีความสุขแล้วมาหาร่างทรงสามีทิ้งก็กลายเป็นเรื่องที่แม่จะต้องรับรู้แล้วต้องเข้าไปแก้ปัญหาเขาตลอดจนกระทั่งตัวเองไม่มีความสุขกระทบกับการประกอบอาชีพหลักหลวงพี่ในฐานะลูกชายก็เลยชวนแม่เลิกเป็นร่างทรงถ้าเราอยากจะหลุดพ้นจากตรงนี้เราได้ฟัง case study ของหลวงพ่อต้องสั่งสมบุญให้มากมากพอที่เขาจะควบคุมเราไม่ได้ด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ก็ชวนแม่สั่งสมบุญพามาบูชาข้าวพระร่วมงานบุญใหญ่ถวายสังฆทาน 30,000 วัดบวชอุบาสิกาแก้วก็จะมีช่วงแรกๆที่โดนขัดโดนขวางปฏิบัติธรรมเขาก็จะพยายามเข้ามาในร่างตลอดก็เลยต้องแม่ตั้งสตินะนี่คือร่างกายเรานี่คือของของเรานึกถึงหลวงปู่ไว้นึกถึงบุญไว้นึกอะไรไม่ออกนึกถึงพระลูกชายไว้เราช่วยกันเดี๋ยวพระช่วยแม่ด้วยสุดท้ายก็พ้นหลุดจากการเป็นร่างทรงทุกวันนี้คือแม่มีความสุขมากกลายเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีตื่นไปใส่บาตรสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันเลยหลังจากที่แม่เลิกการเป็นร่างทรงที่บ้านก็ไม่มีภาระเขาก็จะมีเงินก้อนไปทำห้องแถวของแม่หล่อเลี้ยงตัวเองได้ก็ไม่ได้ลำบากอะไรก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันแล้วว่าบุญมีจริงแล้วถ้าบุญเรามากพอใครก็ขัดขวางอะไรเราไม่ได้ จากการที่เราตัดสินใจออกบวชเข้ามาศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า 15 พรรษา สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายยืนยันมาโดยตลอดเราทุกคนมีธรรมกายที่พึ่งของเราไม่ใช่กายหยาบนี้เท่านั้นแต่ที่พึ่งของเราคือพระรัตนตรัยภายในซึ่งเข้าถึงความบริสุทธิ์นั้นได้ง่ายๆเริ่มจากการหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วเราต้องทำด้วยตัวของเราเองและทุกคนทำได้นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าพระธรรมคำสอนทั้งหมดไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเรามีต้นแบบของบุคคลในยุคปัจจุบันที่สามารถศึกษาธรรมะแล้วเอาผลจากการปฏิบัติธรรมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งตัวเองครอบครัวเราและคนอื่นๆที่เข้ามาในพระศาสนาด้วยเป็นเสมือนหลักฐานในทางพระพุทธศาสนาว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่จริงมันคือจุดที่เราจะได้ศึกษาสิ่งที่เราควรจะต้องศึกษามากที่สุดก็คือเรื่องตัวเองมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีไม่ว่าเราจะไปต่อยอดวิชาชีพอะไรถ้ามีพื้นฐานของพระพุทธศาสนามันต่อยอดได้ทุกด้านเลยขอแค่เราทำให้ถูกตามหลักวิชาที่หลวงพ่อท่านแนะนำ